จริงๆมันก็ต้องสู้อะนะ คือไม่สู้มันก็เจ๊งอะอย่าจมอยู่กับ Product เดิม อย่าจมอยู่กับ บริบทเดิมๆของธุรกิจที่คุณทำคืออย่างผมเองเป็นโรงแรมวันหนึ่งผมยังต้องมาขายไก่ทอด ชื่อลุฌาณ สือวงศ์ประยูรครับผมเป็นเจ้าของโรงแรมชานบางกอกน้อยครับผมลูกค้าจริงๆก็เป็นทั้งคนชาวต่างชาติแล้วก็คนในกรุงเทพนี่แหละครับเป็นแนวแบบ staycation ครับคอนเซ็ปต์ที่นี่รวมกันด้วย3 main point หลักๆนะครับก็มีเรื่องของ community historical แล้วก็ natural นะครับคือ connect กันด้วยความสัมพันธ์ของคนของชุมชนของธรรมชาติ เราไม่คิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้เราอยู่ได้ด้วยการ Delivery ด้วยการทำไวรัลอะไรต่างๆขึ้นมาการปรับตัวจากการที่เราจะขายแต่ Product ที่เป็นโรงแรมห้องพักเราก็เริ่มมองถึงสิ่งใหม่ๆเราออก2 Product หลักๆก็คือเป็นชุดเซตอาหารไทยเป็นข้าวราดมัสมั่นไก่ข้าวผัดกะเพราเนื้อวากิวขายแพงเลยขายแบบจานละ500 600เลยแต่ให้พอชั่นแบบกินได้3คนบวกกับทำแกลลอนเอสเปรสโซ่กาแฟเครื่องดื่มต่างๆที่เป็น3ลิตรออกมาขายดีเลยเพราะว่าเราเอาสิ่งเดิมมาทำใหม่ให้มันไม่เหมือนที่อื่นมันก็จะเกิดไวรัลได้ง่ายกำไรมากน้อยเนี่ยเรามองเป็นเรื่องรองละแต่สิ่งที่เรามองเป็นหลักก็คือว่าทุกอย่างต้อง cover ค่าใช้จ่ายก็โอเคถือว่า อยู่รอดมา ในรอบนั้น เราก็มองเลยว่าแบบไก่ทอดแม่งเป็นเมนูที่ทำโคตรง่ายเลยแล้วถ้าสมมุติจะทำเองแม่งกลับไม่ง่ายเว้ยไก่จะต้องมาชุบแป้งจะต้องมาทอดจะต้องมาปรุงทอดมาแล้วแบบอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็เลยแบบถ้ามิชลินจะทำไก่ทอดมิชลินจะทำยังไงให้รู้สึกว่ามันคิดครบแล้วก็จบในกล่องเดียวลองไหมแล้วก็คุยกับพี่ที่เขาเป็นแบบพนักงานรอบดึกว่าแบบทำแจ่วเป็นปะขอแจ่วแบบ original แบบจัดมาให้หน่อยก็มาบวกกับไก่ทอดแล้วเราก็มาคิดว่าแบบโอเคถ้ามันจะมาอยู่ในกล่องมันจะต้องอยู่ในกล่องมีอะไรบ้างมันจะต้องมี thank you card นะมันจะต้องมีน้ำจิ้ม2แบบนะต้องมีถุงมือนะมีข้าวเหนียวให้เขานะจะต้องมาในแพ็กเกจที่มีความ hygiene นะใครมองมันก็แพง299ขายไปได้ยังไงไก่ทอดข้าวเหนียวแต่ถ้ามองเรื่องของ safety อ่ะคือเราไม่ได้บอกว่าร้านอื่นไม่ safe นะแต่เรารู้ว่าเรา safe แล้ว cost เราสูงอ่ะเราก็จึงต้องขายเท่านี้เราเปลี่ยนน้ำมันกันแบบกระทะต่อกระทะไก่เราก็ปรุงจานต่อจานน้ำแจ่วเราก็ทำใหม่ตลอดไม่มีค้างถ้าคุณมองเรื่องความสะอาดความคุ้มค่าเนี่ยเราให้จุดนี้ได้ มันไม่ได้หนักกว่ารอบแรกนะ แต่คนดันชินไปแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่า Delivery คืออะไร ใช้วิถีชีวิตแบบ New Normal กันมาระยะหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วฉันไม่ได้หวือหวากับการตื่นเต้นที่อุ้ยฉันจะทำอาหารกินเองที่บ้าน หรือว่าจะ Delivery อาหารมาการขายของจึงยากขึ้น ไก่เนี่ยจะมา cover ค่าใช้จ่ายภายในให้ได้ ส่วนน้ำเองก็จะมา cover แบบพวก variable cost ต่างๆ ผมก็จะวางแผนอย่างนี้ แล้วก็จริงๆ รายได้อีกตัวหนึ่งก็คือ voucher ห้องพัก เราบริหารความเสี่ยงแบบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ minimize ตัวพนักงาน จากที่ front ต้อง 3 แม่ครัวต้อง 4 เราใช้หลักแต่ละแผนกผมขอไม่เกิน 2 คน option ต่างๆ มันก็จะถูก create ขึ้นมาโดยพนักงานเอง แล้วเราก็พร้อมที่จะปรับเขารู้ว่าเราลำบากเขาช่วยเรา คุณอย่าไปเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันเป็นแค่สิ่งสิ่งเดียวที่คุณทำได้ คือ ลุยไปเลยแบบคิดชอบอะไรเอา passion ดึง passion ของทุกคนออกมา แล้วก็ launch product อะไรออกมาใหม่ๆ มันถ้าขายไม่ดีอย่างน้อยก็ได้ไวรัลอ่ะ อย่างน้อยก็มีคนรู้จักคุณมากขึ้น คือสิ่งที่อยากได้จากภาครัฐจริงๆ ก็คือเรื่องแผนเรื่องการบริหารจัดการงานแบบมีแผนน่ะเพราะว่าในฐานะผู้ประกอบการเองจริงๆ ผมว่าหลายๆ ที่ติดปัญหากันตรงนี้นะ เพราะว่าบางทีแบบเฮ้ย invest ไปแล้วอ่ะแล้วอยู่ดีๆมาสั่งอ่ะมันจัดการอะไรไม่ได้ไง